ปีนี้อย่างที่เรารู้ว่าโอ้โหท้าวเวสสุวรรณ
อ่ะมาแรงอยู
ป่ระหนึ่งจตุคามรามเทพเลยอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว
ค่ะ ครับค่ะแม่
ปีนี้หลายๆคนก็บูชาท้าวเวสสุวรรณกันนะฮะ
ใช่ครับ ก็เป็นเป็นที่นิยมนะ เพราะว่าพลังของพระราหูที่เข้าดวงเมืองเนี่ย พระราหูจริงเป็นยักษ์นะครับ กระแสของความนิยมในเทพที่อยู่ในกลุ่มยักษ์เนี่ยก็จะมีเข้ามามากขึ้นในปีนี้
มาแรง
ครับ
เอาความจริงนะได้ท้าวเวสสุวรรณมาองค์หนึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าแบบองค์ละเป็นล้านเธอฉันก็ให้คนอื่นก็ไปต่อเพราะไม่กล้าเอาเข้าบ้าน
อืม เป็นไงฮะ จริงเหรอ อ๋อ
อ๋อ
อูองค์ขนาดนี้เขายกมาให้เลยอ่ะ
อืม
จนวันหนึ่งเอ้ยถ้าสมมติเราจะเอาเนื่องจากท้าวเวสสุวรรณก็เชื่อเป็นเทพเจ้าแห่งเงินทอง
ค่ะ
เทพเจ้าแบบว่าภูตผีปีศาจหรือแบบว่าขจัดสิ่งที่ไม่ดีได้ถ้าเราจะบูชาท้าวเวสสุวรรณในบ้านนะฮะเราควรจะวางตรงไหน
คำตอบก็คือห้องพระครับของนคร
อ้าว
อ๋อ
ครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้
ไม่จริงๆต้องอธิบายก่อน คือในในตัวเลือกเนี่ยมีหลายหลายอันนะครับ บางคนก็ตั้งเป็นคือไม่มีใครผิดหรอก
อืม
นะครับ แต่ว่าอะอย่างอย่างที่เราไปกับที่มดดำเนี่ยที่พิษณุโลกอ่ะ
เออเขาอยู่กับพระ
เขาจะอยู่ตรงฐานของพระชินราชเลยนะครับแต่ว่า
อ๋อครับครับ
แต่ว่าจริงๆโดยโดยคติอ่ะนะครับ ถ้าถ้าอยู่ในอาคารเนี่ยส่วนมากจะอยู่ส่วนหน้าของอาคาร
อ่า
แต่ว่าเราเราไม่ได้มีตัวเลือกอันนั้น อย่างเช่น พอเปิดประตูเข้ามาในบ้านปุ๊บอ่ะ
นี่ไงเจอ
ก็จะอยู่ในใน
ในบ้าน
อันนี้ทุก
เขาเรียกว่าจตุโลกบาลเนี่ยเวลาเราไปวัดที่เป็นความเชื่อในแบบมหายานเนี่ยพอเดินเข้าไปในส่วนที่เป็นวิหารแล้วเนี่ยก็จะมีวิหารที่เป็นจตุโลกบาลเนี่ยอยู่ข้างในเขาก็จะเหมือนแบบเป็นอาคารที่หนึ่งก่อน
ใช่ครับ
ครับ
แต่นี้พอพอเป็นบ้านคนปุ๊บอ่ะมันคงไปสร้างแบบนั้นเนี่ยลำบากแต่นี้ไปไว้นอกบ้านก็กลัวหายอีกนะคือ
แบบนั้นไม่ได้
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยจตุโลกบาลเนี่ยทำหน้าที่ในการปกปักรักษาคุ้มครอง
ท่าน
อืม
พุทธศาสนา แล้วก็ดูแลเรื่องอย่างที่คุณเกิกเชื่อถูกแล้วคือภูตผี
อืม
ผีปีศาจ
วิญญาณ อ่าไม่ไม่ให้มา มารบกวนเรานะครับ แล้วก็ตอนหลังก็มีความเชื่อในเรื่องของท่านเป็นผู้เฝ้า
สมบัติ
ทรัพย์สมบัตินะก็เป็นการขอพรในเรื่องของโชคลาภเงินทองตามมาครับ
เพราะฉะนั้นอีกปีกว่าๆนี้เป็นปีของท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
หลายๆคนที่บูชาท้าวเวสสุวรรณที่จริงแล้วท้าวเวสสุวรรณก็อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่เราแค่ไม่ได้สนใจ
ครับแล้ว ครับแล้วหลังจากนั้นอีกปีกว่าๆท่านหมดกระกระแสไปก็อย่าทิ้งอย่าขว้างท่านเหมือนจตุคามรามเทพนะครับ
เออ ใช่ <laughs> จริงๆแต่เขาบอกของพวกนี้ถ้าสมมติจะมามาเอง
ใช
ครับ
อ่ย่าไปดิ้นรนโอ้โหให้มันกลายเป็น
อืม
ใช่ใช่
ธุรกิจเป็นมูลค่าอันนี้พูดจากใจเลยนะ
ครับ
อย่าไปทำถึงขนาดนั้นอย่าเปลี่ยนวัตถุมงคลให้กลายเป็นของซื้อของขาย
ใช่
จิ้งจกทัก